ได้ฝันอันเขาเฮ็ดบุญอยู่เรือนแม่นบ่แม่
แม่นเขามาเฮ็ดบุญอยู่บ้านอยู่เฮียน
ก็เลยได้6446
ซื้อเลขบ้านซื้อนี่
อืม
แต่บ่ได้เลขดอกซื้อเลขบ้าน
บ่ได้ฝันได้เลขแต่ว่าฝันว่ามี
เขาไปเฮ็ดบุญอยู่เฮียน
เขาเฮ็ดบุญอยู่เรือน ก็เลยสิซื้อเลข4664
แม่นเลขบ้าน
แต่กี้เคยฝันได้อยู่แม่นบ่แม่
ถือแล้ว
แต่กี้เคยว่าผู้ใดจูงควายเข้าบ้าน
ฝันว่าบอกเลิศมันจูงควายเขาในเฮียนเอาบางนี้แม่มึงจูงควายมาเฮียนกูเขาในเฮียนกูนี่ มันไปขี่ใส่เฮียนกูเลย
ก็เลยไปซื้อเลข
ไปเลยซื้อเดาดอกให้มันกระดอก
อืม มันก็เลยถูกซ้ำ
แม่
บัดนี้เที่ยวนี้ก็ฝันอีกทีนี่
ฝันว่าเขามาเฮ็ดบุญ เต็มแต่ลานเฮียนอยู่ ทั้งทางนอกทางใน
อืม
ทั้งผู้ขายของ ทั้งขายของทั้งเขาเลี้ยงผี เห็นแต่กระโปงกระหลอกกระแหลกเขาหยิบมาเต็มแต่ลานเฮียนเต็มขางเฮียนอยู่ อยู่ในเฮียนก็มีคนขายของอยู่
โอ้ยมันก็เป็นงานบุญเลยตัวนี้
เป็นงานบุญพุ่นแล้ว เอาเจ้าของพุ่นบ่อยู่กับพากันมาเอาบุญกันนะคนว่า
อืม
บ่อยู่ในนี่เราอยู่ในเฮียนได้ไหมสูกอ่ะนะเขาว่า
ฝันแจ้งขนาดเลยตัวนี้
ฝันอีหลีจังสี่อีหลีนะแต่ว่ามันสิถือว่าถือเท่าละ
แต่ว่าอัน งวดที่แม่ฝันว่าอั่นผู้ใดจูงควายเข้าบ้านน่ะปีใดแม่หลายปีไป
ขวบนี่แล้ว ขวบใกล้สิฮอดนี้แหละ
กว่าปีพอดีเนี่ย
เสียน แม่น
โอ้
ฮอดขวบ
มันฮอดขวบมันสิฝันสิโลดเนาะ
วัน ฮอดขวบ อุ้ยผู้ใดมาเฮ็ดอหย่างเฮียนกูเต็มหม้อกองจังซี่พะนะไป
ครับ
เพิ่นมาเอาบุญพะนะเพิ่นมาเฮ็ดบุญเฮียนเจ้าทุกข่อยบอกเพิ่นไว้ก็บ่ฟังพะนะทางหน้าผา โอ้ยพุ่นเจ้าของเฮียนเรามาหรอกพะนะเขาว่า มาก็เรามาตัวพะนะ
ก็เลย สิลองซื้อ
ไปลองซื้อเบิ่งซื้อดอก
ลองเบิ่งซื้อลองซื้อเบิ่ง 46
มันบ่แม่นฝันได้เลขดอกฝันซื้อเลขบ้านนี่ซิ
อืมก็ลองเบิ่งเพราะว่าถ้าเคยฝันถูกเนาะ
มันก็เคยออก
อืมเคยออก
แตะบุญโลดนี่ล่ะ
อืม
ถือ6,000ทุกปีนะ
อืม
อีใครไปขายเลข เอ้ยมาขายเลข ให้กูเซ็นให้ใคร มีเงินอยู่ของบ่ซื้อสดเขา
อืม
เพราะว่าเขาขาย
ไกลงวดชนงวด
งวดกันงวด แต่ว่าไม่ไงบ่งวดดอกมืออื่นถือว่าถือมาเอาเพราะสนอกเงินทงก็มีอยู่บ่ให้เขา
อืม ถูกซั้น
ถือไปสุดนั่นถือว่าลอตเตอรี่ตัว ลอตเตอรี่ออก77ข้างล่างวันนั้น
ถูกพร้อมเลย
มันได้8,000พุ่นเลย
โอ้ยงวดนี้มันสิบ่ออก77อีกซะบ่ข้างล่าง
<coughs> เจ้าว่า มื้อคืนไปเฮียนมาเอากองเขาตัว
บ่ ของเขาบ้านเพิ่น
เอากองเขาเฮานี่ล่ะของเพิ่นเพิ่นสิมาเอาไป บ่ได้ไปเอาของเพิ่นมาสิ
โอ้ยบักถั่วอั่น บักถั่วหยังก่อแม่เป็นบักถั่ว
ตัวแล้ว
บักถั่วแระถั่วแระญี่ปุ่นหน่วยใหญ่คัก
บ่ใช่
สิลองเสี่ยงเบิ่งอยู่ดอกแม่
อย่าซื้อหลายซื้อพอได้ฟังนี่
ครับ ลองเสี่ยงเบิ่งอยู่ดอก
บอก จำมือเขาโทรมาต้องบอกเขาเส้นให้
อืม
เออมันได้อยู่ดอกสิเส้นให้ดอกเขาว่าไง
อืม เดี๋ยวสิหมกหน่อไม้ซะนี่แม่พี่น้อง อีแม่เราสิเกียนสิหมกหน่อไม้ แช่ไว้แล้วนี่ข้าวเหนียวนี่ นี่ถั่วแระต้มแล้วเป็นจั่งซี้นี่ สิแกะลองเบิ่ง นี่แกะออกมาแล้วเบิ่งรสในมันพี่น้องเอ้ยแต่กินก็อย่างแซ่บ อากาศยามเช้าวันเย็นครับพี่น้อง กำลังหยำถั่วแระครับ แซ่บหลาย อย่าลืมไป ลองเสี่ยงดวงเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แม่สุขเราฝัน นั่นล่ะตามที่บอกเพิ่นบอกมาแล้วลองเสี่ยงเบิ่งครับ หามันได้